พบใบมีดโกนในเนื้อเบอร์เกอร์คิงสะเพร่า หญิงชาว CALIFORNIA ได้ของแถมแบบผิดคาด เมื่อเธอสั่งเบอร์เกอร์จากร้านเบอร์เกอร์คิง Yolanda Orozco ได้รับอาหารที่เธอสั่งผ่านไดรฟ์ทรูของเบอร์เกอร์คิงขณะที่เธอกำลังเริ่มรับประทาน เธอก็กัดโดนอะไรแปลกๆ ก่อนจะมองดูแล้วก็พบว่ามันคือใบมีดโกน เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งแล้วก็ไปตรวจดูร้าน แล้วก็ได้พบว่าพนักงานของร้านได้เก็บกล่องใบมีดโกนไว้ในห้องครัว ใบมีดเจ้าปัญหาคงจะร่วงลงไปในเบอร์เกอร์โดยบังเอิญ พนักงานกล่าวว่าใบมีดเนี่ยมีไว้เพื่อขูดเศษอาหารที่ติดอยู่บนอุปกรณ์ต่างๆในห้องครัว ความประมาทเกือบจะเป็นสาเหตุของเหตุการณ์สยองซะแล้ว คุณล่ะคะ เคยได้รับของแถมแปลกๆจากการสั่งอาหารหรือเปล่า อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ